ผมมาช่วย พูดเรื่องนี้ ผมก็ปกติแล้วผมก็ไม่เคยพูดเวทีวันนี้ครั้งแรกเลยนะครับ แล้วก็บินมาจากจังหวัดพังงานะครับแล้วเมื่อวานก็มีปัญหาสักนิดนึงว่าแฟนก็เป็นมะเร็งและฉายแสงแล้วก็เพิ่งเข้าโรงพยาบาลแต่ว่า ก็รับปากอาจารย์ธนิตแล้ว <laughs> มาก็มานะครับ เดี๋ยวก็ต้องรีบกลับไปนะครับ แต่ว่าก็เป็นครั้งแรกนะครับ ผมก็ไม่เคยรู้จักอาจารย์นะครับโดยเฉพาะ ตอน ทางนายกสมาคมนะครับดร.อำพลทำหนังสือไปนะครับ ก็ รู้สึกว่า ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีชาวบ้าน แล้วเมื่อกี้ฟังที่ท่านนายกอำพลพูดนะครับ ว่านวัตกรรมนะครับ เป็นสิ่งที่อาจจะไม่ต้องหรูหรานะครับ แต่ว่าอย่างน้อยก็อยู่ในรากหญ้านะครับ ของผมก็อาจจะเป็นเทคโนโลยีรากหญ้า นะครับ ซึ่ง แนวทางความคิดนะครับตอนทำครั้งแรกเนี่ย นะครับเนื่องจากว่าจะทำไงนะครับที่ให้ วิสาหกิจนะครับที่กำลังไม่แข็งแรงนะครับ ที่สามารถที่จะสร้างเทคโนโลยีนะครับ โดยใช้วัสดุ นะครับ ในท้องถิ่น นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือที่ไม่ยุ่งยากนะครับ คือทำอย่างไรก็ได้นะครับ ที่จะให้ ปูนนะครับกับอิฐติดกันได้นะครับ อาจจะใช้แค่เกลียงแค่นั้น ซึ่งผมเชื่อว่า ในชุมชน นะครับ ในชุมชนเนี่ย มีทักษะอยู่บ้าง ถึงแม้ว่าเป็นช่าง แต่ว่าสามารถที่จะเอาอิฐกับปูนก่อให้ติดเป็นก้อนนะครับ และตามรูปตามที่เขียนโครงร่างไปให้นะครับ ก็ <coughs> หลักๆก็จะเป็น เรื่องการที่เป็นเทคโนโลยีที่ง่ายๆนะครับ ก็ใช้วิธีการดูดอากาศเข้าไปนะครับ เกิดการเผาไหม้แบบง่ายๆนะครับ แต่ลักษณะคือพยายามที่จะบังคับนะครับ ให้อากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะไหลช้านะครับ แล้วพยายามใช้ท่อนะครับดูดนะครับ
กดปุ่มกลางครับปุ่มกลาง
ครับ ก็ โดยทั่วไปนะครับ การทดสอบนะครับในเบื้องต้นก็จะให้ประสิทธิภาพนะครับประมาณ 30 นะครับขึ้นอยู่กับ 30% ถึง 35% นะครับขึ้นอยู่กับเชื้อเพลิงที่ใช้นะครับ แล้วก็พยายามที่จะให้มันก็เขาเรียกว่าเป็นใช้วัสดุนะครับจากทางเกษตรที่เหลือใช้จริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้พวกกาก มะพร้าวหรือกะลาอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ซึ่ง บางครั้งนะครับพวกนี้ ทางชุมชนหรือกลุ่มวิสาหกิจเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องไปซื้อนะครับเชื้อเพลิงนะครับเชื้อเพลิง นะครับในหลักการก็คือพยายามจะ ดึงอากาศเข้าไปนะครับเผาไหม้โดยสมบูรณ์แล้วก็ โดยพฤติกรรมนะครับปัญหามันเกิดว่าในขณะที่ทางเขาทำกิจกรรมนะครับ ก็จะมีความร้อนนะครับอยู่ตอน ป้อนไม้ฟืนไปครับป้อนข้างหน้าแล้วก็อยู่ข้างหน้าก็จะร้อนนะครับ พอร้อนปั๊บก็พยายามหาวิธีทำอะไรที่ให้เขาทำแล้วมีความสุข แล้วระดับที่ออกแบบไว้ก็คือเป็นระดับที่เขาทำงานได้ปกติยืนนะครับ ไม่ต้องก้มนะครับนะครับ นะครับก็เป็นหลักการก็คือพยายามวนนะครับให้อากาศมันเกิดความร้อนขึ้นไปแล้วปล่อยเข้าไปนะครับก็คือพยายามที่จะทำให้ อากาศหมุนวนก่อนนะก่อนที่จะออกนะครับเป็นการบางครั้งก็เป็นการพีทตอนอากาศเข้าไปป้อนในครั้งแรกนะครับ ครับ นะครับก็เป็นเทคโนโลยีง่ายๆนะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็การใช้นะครับก็ไม่ยุ่งยากนะครับวิธีการใช้ง่ายที่สุดนะครับก็คือทำอย่างไรก็ได้ครับ ต้องพยายามเอาขี้เถ้านะครับออกจากตัว ตรงตะแกรงนะครับจากตรงตะแกรงนะครับซึ่งก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ทางกลุ่มหรือชุมชนที่ใช้ประโยชน์เนี่ยก็อาจจะลืมไปเพราะเนื่องจากว่าขี้เถ้าออกมาก็ค่อนข้างจะน้อยมากนะครับ นะครับ ก็ใช้เศษสายต่างๆทีนี้ ปัญหาประเด็นก็จะอยู่ตรง เนี่ยครับส่วนใหญ่แล้วก็จะลืมเอาขี้เถ้าออกจากตะแกรงนะครับจากเตานะครับอันนี้ก็เป็น โบราณนะครับที่เขาใช้กันอยู่นะครับในวิสาหกิจต่างๆหรือกิจกรรมต่างๆนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของกลุ่ม ข้าวหางนะครับเขาทำข้าวหางจากภาคอีสานนะครับก็ ควันนะครับก็จะไม่รบกวนนะครับตอนเขาทำกิจกรรมของกลุ่มนะครับในการทำอาหารต่างๆอันนี้ก็เป็นขนาดของครัวเรือนนะครับที่ใช้ครัวเรือนอันนี้อยู่ที่ ป่าเด็งนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็ใช้ในครัวเรือนนะครับอันนี้ก็เป็น เทคโนโลยีที่ อันนี้เป็น ตอน เป็นแบบนะครับคร่าวๆนะครับในการก่อสร้างซึ่งเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับวิธีการดำเนินการก่อสร้างเนี่ยทางพลังงานจังหวัดนะครับทางผมหรือทางกระทรวงพลังงานพยายามส่งเสริมที่จะให้ มีเกิดช่างในชุมชนนะครับก็นี่เป็นนำเสนอนะครับว่าเป็นคนที่ผมสอนคนแรกนะครับตอนสมัยประมาณ10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับเขาแค่จบป.4 นะครับไม่มีองค์ความรู้แต่ชอบที่จะทำแล้วก็สุดท้ายพัฒนามาเขียนแบบผมก็เลยขออนุญาตเอาแบบแกเนี่ยนะแกเขียนวิธีการนะครับก็ตรงนี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องของที่ทางกระทรวงพลังงานโดยสำนัก ประสานความภาษาสำนักส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนได้โพสต์ขึ้นไปนะครับเป็นคนจบป.4 นะครับจบป.4 แต่ว่าตั้งใจอยากจะถ่ายทอดและก็เขียนเป็นแบบอย่างนี้นะครับเลยขออนุญาตนำเสนอแล้วก็มีโลโก้ของท่านดูนะครับเป็นโลโก้ของศูนย์นะครับซึ่งอยู่ที่อำเภอจุฬาภรณ์นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นะครับขั้นตอนก็คืออันดับแรกก็หลังจากที่เราได้ขนาดของกระทะแล้วก็ไปออกแบบแล้ว ก็ดำเนินการ ย้อนได้ไหม ย้อน นะครับ ก็ร่างแบบนะครับนะครับร่างแบบขึ้นมา นะครับร่างแบบแล้วก็ หลังจากนั้นก็ใช้อิฐนะครับอิฐมอนคือมีอิฐที่ก่อบ้านนะครับทำบ้านนะครับก็ก่อนะครับก็รูปนะครับ อิฐไปตามเส้นที่เราวางไว้นะครับหลังนั้นก็ก่อชั้นที่3ก็คือจะเป็นตะแกรงนะครับโดยใช้อิฐเหมือนกันนะครับเราพยายามที่จะ ใช้วัสดุที่หาง่ายในท้องถิ่นนะครับคือหาได้นะครับถ้าเกิดว่าใช้ดินแท้ต่างๆอาจจะค่อนข้างที่อาจจะมีกระบวนการค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อเกิดแรงจูงใจในการที่จะสร้างเตานะครับการสร้างก่อ อิฐต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็สร้างเป็น <coughs> ช่องที่ให้แก๊สร้อนนะครับไหลผ่านออกมานะครับจากห้องเผาไหม้ นะครับอันนี้ก็เป็นรูปลักษณะตามที่เราวางไว้นะครับก็เป็นฐานโดยก่อปิดข้างบนนะครับเดี๋ยวจะเห็นภาพจริงอันนี้เป็นภาพจำลองนะครับ อันนี้เป็นการตัดนะครับโดยใช้แผ่น กระเบื้องนะครับ กระเบื้องแผ่นเรียบนะครับแล้วก็ฐานขึ้นมาเพื่อที่จะให้เปลวไฟออกนะครับบริเวณ นะครับประมาณตรงนี้นะครับก็จะออกไปสู่ปล่องควัน นะครับอันนี้ก็จะทำตะแกรงปล่องควันเพื่อรับท่อย่อยหินนะครับอันนี้ก็ใช้ท่อหิน นะครับใช้ท่อหินออกไปนะครับ อันนี้เป็นรูปนะครับอันนี้คือตอนที่ตอนไปสอนที่ จังหวัดนราธิวาสนะครับตอนนราธิวาสก็ เชิญช่างชุมชนมานะครับ ก็ ร่วมกันก่อร่วมกันทำนะครับอธิบายขณะ ก่อนะครับขณะทำนะครับร่วมกับทางชุมชนนะครับ แล้วก็คิดเขาทำนะครับวิเคราะห์กันมานะครับอันนี้เป็น นี่ครับ คุณประกอบชูยยัง นะครับที่อาชีพหลักก็คือกรีดยางพาราแต่สุดท้ายพอเราทำต่อกับผมก็แกก็พัฒนาทำเทคโนโลยีตัวอื่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เลิกอาชีพกรีดยางนะครับมาทำพวกเตาพวกนี้อยู่นะครับ ก็หลังจากนั้นก็ จะปูกระเบื้องนะครับสุดท้ายก็ปูกระเบื้อง นะครับเวลาบางครั้งกิจกรรมนะครับผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจนะครับอาจจะต้องขออย.เพื่อการันตีต่างๆพวกนี้ก็จะทำความสะอาด ง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นแบบนะครับซึ่งสามารถโหลดได้ที่ของเว็บไซต์ของกระทรวงพลังงาน นะครับอันนี้เป็นขนาด แบบหัวเดียวนะครับ เราใช้วิธีการสอนชาวบ้านนะครับเพื่อให้ชาวบ้าน มีสามารถทักษะถ้าเกิดมัน เสื่อมหรือมันพังก็สามารถที่จะสร้างต่อเองได้นะครับ อันนี้ก็ครั้งแรกตอนทำก็หนังสือพิมพ์มติชนนะครับก็ไปถ่ายทำในโครงการอาหารกลางวันนะครับปกติแล้วโครงการอาหารกลางวันเนี่ยอยู่ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนคร อำเภอนาบอนนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย ทางผอ.โรงเรียนนะครับก็ สนใจนะครับก็ให้ไปทำพอไปทำปั๊บก็ร่วมทำกับชุมชนชาวบ้านปรากฏว่า เขาใช้หุงข้าวเนาะเก็บข้อมูลนะครับเขาหุงข้าวกับทำกับข้าวนะครับโดยใช้แก๊สและหุงข้าวโดยไฟฟ้าเนี่ยปรากฏว่าเขาจะเสียค่าพลังงานเนี่ยตกเดือนละประมาณ 2,000 บาทพอใช้ตัวนี้ปั๊บนะครับก็ปรากฏว่าเขาจะ save ได้ทั้ง 2,000 บาทต่อเดือนแล้วครับแล้วทางก็นั่งคุยคิดกับทางผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับว่าจะทำวิธีการที่จะทำอะไรให้นะครับเขาเห็นค่าว่า เชื้อเพลิงที่อยู่ใกล้ๆรอบตัวที่เขาไม่เห็นคุณค่านะครับในสวนไร่ไปนาหรือในสวนยางพาราก็จัดเป็นเวรนะครับให้เด็กนักเรียนนะครับป.6 เนี่ย เอาไม้ฟืนมาประมาณ1 เม็ดนะครับเพื่อมาใช้เป็นเชื้อเพลิงนะครับหลังจากนั้นก็สามารถที่จะ save ค่า ใช้จ่ายด้านพลังงานของเขานะครับโดยที่ทางผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยผอ.กมลศักดิ์คนนี้นะครับก็เอาเงินน่ะที่เหลือส่วนนั้นที่จะเกิดการประหยัดพลังงานเนี่ยไป ทำปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาดุกต่างๆแล้วก็หมุนกลับมาปรากฏว่าจากโครงการอาหารกลางวันกลายเป็นโครงการอาหารเช้าด้วยนะครับพ่อแม่ก็ไม่ต้องทำอาหารตอนเช้าเพราะอาชีพหลักก็คือกรีดยางพารานะครับก็ลูกก็จะมีข้าวได้กินตั้งแต่เช้ากับเที่ยงนะครับเป็นการประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็พอ หนังสือพิมพ์มติชนผมก็ไม่ทราบหนังสือพิมพ์มติชน เอาไปลงแล้วครับปรากฏว่าทางอดีตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดช่วงนั้นนครสุราษฎร์นะครับก็ได้ไปดู นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเทคโนโลยีนะครับที่ไปส่งเสริมให้กับกลุ่มต้มหน่อไม้ปี๊บที่จังหวัดกำแพงเพชรก็สามารถที่จะลด ค่าเชื้อเพลิงของเขาได้นะครับค่าไม้ฟืนได้มากกว่า 50% นะครับในนี้ของตัวอย่างของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเขาใช้แก๊สนะครับในการทำกิจกรรมนะครับเป็นผลิตภัณฑ์พวกทอดต่างๆพวกนี้นะครับปรากฏว่าเดือนหนึ่งเขาใช้แก๊ส LPG นะครับเดือนละ130ถังต่อเดือนนะครับปรากฏว่าพอหลังจากที่ไปสนับสนุนเตาให้เขาก็ปรากฏว่าเขา ใช้เชื้อเพลิงนะครับแก๊สเนี่ยลดลงนะครับเหลือใช้แค่5ถัง ต่อเดือนนะครับก็เป็นการ save พลังงานของเขาไปได้ไป 30,000 กว่าบาทนะครับ นี่ก็เป็นโครงการที่ไปช่วยทางกลุ่มข้าวเม่า นะครับที่จังหวัด บุรีรัมย์นะครับร่วมกับทางมหาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ นะครับกลุ่มข้าวเม่าอำเภอนางรองนะครับก็ save พลังงานเข้าไปได้ 61% นะครับจากใช้ไม้ฟืนเก่าๆนะครับจากข้าวเก่าๆนะครับ อันนี้ก็ไปเปลี่ยนนะครับ ก็เอาเตามณฑลเนี่ยไปใช้ในเรื่องของการ นึ่งก้อนเชื้อเห็ดนะครับก็ปรากฏว่านะครับก็ไปส่งเสริมที่ อำเภอหาดใหญ่นะครับบ้านคลองแหนะครับปรากฏว่าเดิมเขาใช้ไม้ฟืนอยู่ประมาณ290กิโลกรัมนะครับลดการใช้ไม้ฟืนนะครับใช้แค่40กิโลกรัมนะครับต่อกระบวนการผลิตเรานะครับอันนี้จังหวัดชุมพรนะครับตัวอย่างนะครับก็เป็น เตาเคี่ยวน้ำตาลนะครับโดยทั่วๆไปส่วนใหญ่แล้วจะเห็นแถวแถวสมุทรสงครามนะครับก็จะใช้ แบบนี้นะครับแต่พอทางสำนักงานพลังงานจังหวัดชุมพรไปส่งเสริมก็ปรากฏว่าเขาประหยัดพลังงานไปนะครับจากเชื้อเพลิงไปได้ 69% ประมาณ 70% นะครับ อันนี้ เป็นกลุ่มวิสาหกิจนะครับที่ใช้ ทำผลิตภัณฑ์นะครับเครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่ม นะครับปรากฏว่าเดิมเขาใช้เตาเขามีอยู่2เตานะครับ มีอยู่2เตานะครับอันนี้ เตามีฝั่งนี้อีกเตาหนึ่งครับก่อตัวนี้ขนาด 2,000 ลิตรนะครับกำลังผลิตนะครับปรากฏว่า <coughs> เขาจะใช้เวลาในการต้มนะครับน้ำสาเนี่ยเพื่อไปกลั่นนะครับเขาใช้ไม้ฟืนอยู่ 1,200 กิโลกรัมต่อวันนะครับอันนี้ต่อวันเลยนะครับปรากฏว่าใช้เวลาติด กลั่นเนี่ยใช้เวลา 12 ชั่วโมงคือตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับปรากฏว่าพอไปทำเตาให้ออกแบบเตาให้แล้วทำเป็นเตาซึ่งค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะครับปรากฏว่าเขาสามารถที่จะประหยัดพลังงานไปได้ประมาณ 62% นะครับโดยที่เดิม นะครับเดิมเขาต้องใช้พัดลมเพื่ออัดลมเข้าไปในการเผาไหม้แต่แล้วก็คนที่ทำอยู่หน้าเตานะครับก็มีร้อน นะครับร้อนปั๊บก็ต้องใช้พัดลมแต่นี่เขาใช้พัดลม2ตัวคือเป่าอากาศเข้าไปในการเผาไหม้แล้วก็เป่าคนด้วยนะครับเพื่อลดความร้อนแต่ปรากฏว่าช่วงหลังเนี่ยเขาก็ไม่ได้พอใช้เตามณฑลเข้าไปปรากฏว่าพัดลมก็ไม่ต้องใช้นะครับอากาศก็ไม่ร้อนแล้วก็สามารถ ลดนะครับการใช้เชื้อเพลิงได้จาก 1,200 กิโลกรัมนะครับต่อวันเหลือแค่ 450 กิโลกรัมต่อวันนะครับและลดระยะเวลาไปเหลือแค่ 7 ชั่วโมงจาก 12 ชั่วโมงนะครับ นี่เป็นที่จังหวัดพังงานะครับก็สามารถ ลด คอสนะครับต้นทุนนะครับในการใช้แก๊ส LPG ในการทำกิจกรรมของเขานะครับลดไปถึง 95% นะครับจากเทคโนโลยีที่ เราสำนักงานพลังงานทั่วโดยกระทรวงพลังงานเนี่ยพยายามจะเน้นให้นะครับ เกิดช่างชุมชนนะครับสร้างขึ้นเองทำขึ้นเองนะครับแล้วก็พอสร้างต่อไปก็ขยายผลไปเรื่อยๆนะครับให้กับถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับช่างไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะให้เกิดช่างชุมชนซึ่ง ให้เกิดความคิดว่ามันเป็นเตาถึงแม้ว่านะครับอาจจะเป็นเทคโนโลยีที่ ไม่ smart เหมือนกับของอาจารย์ที่นำเสนอนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็พยายามจะตอบโจทย์ให้ ชุมชนหรือวิสาหกิจชุมชนนะครับเข้าโครงการกระเป๋า ตังกระเป๋าตุงนะครับก็คือหมายความว่าเงินเหลือใช้นะครับเงินเหลือจ่ายจากการ save พลังงานโดยให้เห็นว่าสามารถที่เอาเชื้อเพลิงที่เราเห็นว่าไม่มีคุณค่านะครับหรือ วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรอาจจะไม่จำเป็นต้องไปซื้อนะครับเชื้อเพลิงแต่ว่าเอามานำมาใช้แล้วโดยใช้เตาที่พยายาม ตอบโจทย์ให้กับเขานะครับตั้งแต่การก่อสร้างวัสดุที่ใช้เพื่อแรงจูงใจเพื่อสร้างคุณค่าให้กับ วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่เราคำนึงถึงนะครับเดี๋ยวผมจะมีวิดีโอนะครับ อยู่ เป็นจังหวัดชัยนาทนะครับ จังหวัดชัยนาทแต่ครั้งแรกก็ทำเข้ามาที่จังหวัดชัยภูมิก็เหมือนกันก็ออกรายการรู้ค่าพลังงานทางช่อง3ก็ไปถ่ายทำ นะครับอันนี้จะเป็นจังหวัดชัยนาทนะครับ โดยเขาทำขนมนะครับ แล้วก็ใช้ เชื้อเพลิงนะครับ ก็คือพอทำขนมก็มีพวก กะลาเหลือนะครับ เปลือกมะพร้าวเหลือ
ไม่อยู่ รู้ตัว